พี่น้อง นี่จ้ะ ปลาซิว พุ่นน่ะ ปลาซิวเนาะ อันนี้เขาสิเอาสะดุ้งมาตั้งยกปลาซิวจ้ะ เพิ่นสูบ มันเป็นหนองน้อยๆเนาะ ปลาซิว ปลาสร้อย ปลาขาวสร้อย พุ่นน่ะจ้ะ ยายเอาสะดุ้งมาตั้งเนาะจ้ะ สะดุ้งมาตั้งยก พี่น้อง สูบน้ำ สูบน้ำใส่อ้อยเนาะจ้ะ เด็กน้อยหาปลากัน ยายมายกสะดุ้ง ยกสะดุ้งเอาปลาซิว น้ำน้อยๆ มึงเด้อจ้ะ น้องน้อยๆ <laughs> พุ่นน่ะ โดดพุ่นน่ะ ได้แม่เบิ่งดู ว้า ปลาขาว ปลาซิวตัวใหญ่ ปลาซิว ปลาซิว เก็บปลาซิวให้ยายแน่ พุ่นน่ะ กุ้ง ฮะ บ่ทันปลา มันซ่าจ้า โอ้ย ปลาขาวจนว่าง้อมพุ่นน่ะพี่น้อง
จะเบิ่งอันนี้ เดี๋ยวบักหงอม
เดี๋ยวเอาสะดุ้งใหญ่มาลง เอาสะดุ้งใหญ่มาลง เออ ง้อมง้อมนี่ละ มันเล่นจนง้อมนี่ละ อุ้ย โดด โดดออกอีกแล้ว บ่ทันซ้ำ มันต้องสะดุ้งห่าง มา
บ่ได้มาเลยอ่ะ
พี่อยู่พี่ลูก <laughs> โดด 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 ขึ้นเถอะก่อน เก่ง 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 โอ้ คนน่ะพี่น้อง หากินคือเก่าแล้วจ้ามื้อเนี่ย โอ้ย ม่วนขนาด ไล่เข้ามุมลูกหล่า ไล่เข้ามุม ไล่ ตักเอาแม่ ปลาซิวแม่ยายก็บ่ตักเอา
เอาสมควรสะดุ้งว่านี่ได้อยู่
พุ่นน่ะ โดดกับพ้องนั่นเด้อจ้า ปลาหลายคัก น้องน้อยๆ เพิ่นสูบแล้วมันเป็นนั่น โอ้ย โดดออกจากสะดุ้งยาย <laughs> อ้าย โดดบ่ทันปลา เดี๋ยวเอาสะดุ้งใหญ่ เอาสะดุ้งใหญ่
ตอนนี้คือน้ำเล็กน้อยเล่นน่ะ
มันเล่นโลด แม่คือบ่เอาปลาซิว ตักเอาปลาซิวแน่ เสียดายมัน
สะดุ้งมานี่สิ
ปลาซิวกับพี่กุ้งแม่จ้า อันนี้สะดุ้งมันถี่เนาะ มันบ่ทันปลา ที่แรกเขาว่าสิมาเอาปลาซิว ปะเนี่ย เห็นปลาขาวหลายพี่น้อง ปลาขาว พุ่นน่ะ อุ้ย โดด โดด พี่น้อง โดด โอ้ ทันอยู่ ทันอยู่ โดดกะทัน โอ้ย ปลาขาวมันงอม พากันเล่นจนว่า มันเป็นตะขว่ำแท้ยาย โดด นี่ได้อยู่เด้อจ้า อุ้ยกำลังงามปลาขาวกำลังงาม
แบบโหลดที่น้ำเด็กหน่อยสิ
ก็วิ่งตักซื่อๆเด้อจ้า โอ้ยปลา งามงาม โตกำลังงามพี่น้องพุ่นน่ะ
ตัวใหญ่อยู่ไสวะ
โอ้ยออกเบิดเลยบ่ทันปลา
เอาแหมาพ่อน่ะ
เอาสะดุ้งไม้พี่หนึ่งยกแล้วพ่อก็เอาแหวาน
ดูดออกวัดนี่แล้ว
ปลาซิวหลายอยู่ปลาซิว โอ้ยแม่ปลาขี้เดือดปลาขี้เดือด ปลาขี้เดือดข้างนั้นเด้อจ้าวู้โดด
เออ
เออ
เพี่มาเอาปลาใหญ่เพี่
โอ้ยโดดออก
ถังมาคนละหน่วย
โอ้
โดดออกหมด
ถังมาให้แม่หน่วยนึงคนละหน่วย
เออ
สวิงกับบ่
โดนถังนู้น อู้โดดออก
โอ้ยพูดจ้ะพูดจ้ะ มา
เฮ้ยมาตักแม่แม่มา
อันนี้มาให้แม่ จังไปเลย
นี่เด็กน้อยเนี่ย
โอ้ยมันจะไปไหมมันอยู่นี่
โอ้ยพูดจ้ะ พี่น้อง
หมอ
ปลาเค็งแต่
ผมเลิกเลยเอาไม่ออก
เราบ่เตรียมพร้อมพอนี่
โอ้ยไม่รู้เนาะ
นึกว่าปลาไหลปลาไหลอยู่โอ้ยพูดอะโดดกับพ้องนั่นพี่น้องโอ้ยพูดอะจ้ะพูดอะจ้ะ โอ้ย ผู้ใดวะเนี่ยเหนือ
หมอ
พี่น้องเอ้ยพูดเด้อเอาแหคุ้มเด้อจ้าแกะเอาในแห พูดเด้อโดด
โยนตัวใหญ่โยนไปนู่นนะ
เออ โอ้ย พี่น้องเอ้ยเก็บเอาน้ำปลา ผู้หากันโยนขึ้นมาถึงนี่จ้า
อย่าลืมถ่าย
โอ้ย โอ้ย ผิดบาปเนาะปลาเค็งมันก็ปากหนูเนาะ โอ้ยพุ่นน่ะจ้า ยายยกสะดุ้งเด้อจ้าพี่น้อง ตาปลดเอาคุ้มเอาแหคุ้มปลดเอานี่จ้า ปลาขาวตรงน้ำเนาะเฮ็ดปลาล่า อาศัยแกล้งเดี๋ยวแกล้งเดี๋ยวจะไล่ปลาให้ เด็กน้อยเล่นจนว่าง้อม
นี่หมอ
เออนี่หมานปลาเค็งเนาะ พองนิ้วหมานปลาเค็งเอาให้พ่อเอาให้พ่อมาใส่คู่หนูจับบ่ได้มันอันนี้
เดี๋ยวเจ๊มันยังไม่ออกเลย
จับบ่ได้ปากมือ เดี๋ยวจ้าเพิ่นสูบใส่อ้อยเนาะมันก็เลยแห้งของใหญ่แล้วจ้าของไทยหมู่บ้านของธรรมชาตินี่แหละเพิ่นก็สูบน้ำใส่อ้อย
ไม่มีมันก็คันยาวเนาะ
โอ้ยออกแล้วพระท่านดอก นี่ตัวนึง <laughs> ตัวนึงอยู่นี่อยู่ในแหนี่ มันไล่ขึ้นไปมันขึ้นไปน้ำฟังจ้ะ
นั่นมาอีกแล้ว
ปลาเค็งอีกแล้วเตี๋ย โอ้พนน่ะจ้ะปลาเค็งตัวใหญ่อู้พนน่ะเออย้ายบ่หยับไปเพราะงั้นย้ายบ่ได้หยับ ปลาขาวเด้อจ้าปลาสอยหัวแข็งคือเก่านั่นล่ะอัน
หลังมัน
มันลงมาตอนที่อัน ตอนยกอันโน้อื่นนั่นล่ะจ้าอันนี้มันเป็นใต้มอง เป็นคลองข้างล่างนะจ้าจากที่ห้องยกโน้อื่น ช่วงเดือนอันสิงหาบางหันล่ะ เอาได้แล้วได้บ่หลุดนะ
โอ้
โอ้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 เก็บเอาเทิงๆกันละ พนาจ้าย้ายยกสะดุ้งโอ้ยพนาจ้า
เดี๋ยวจับไปจับยัง
ย้ายยก เก็บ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 โอ้ยนั่งไม่ได้โทรศัพท์สินั่น อยู่ปะอยู่ปะ
โอ้ย
โอ้ยโดด
โคตรเยอะ
อย่าอย่าจ้ะ
ว่าตกใจนึกว่าปลาช่อน
คนนี่วะ
คนนี่ว่า
คนนี่วะ จับเอาลูกจับเอานั่นล่ะจับเลย โอ้ยโดดเข้าถุง
โดนลงถุงไง
โอ้ยตำหน้าตำหลังกับพวกนั้นนะจ๊ะมันน่ะตัวนึงอันน่ะตัวนึงก็เทิงกันแม่อ้วน โอ้ตัวใหญ่ นั่นละเก็บเอานั่นละเก็บเอานั่นละ
ม้วนมากับขอแล้ว ม้วนขอป่าให้แล้ว
โอ้ย
ไอ้ม้วนไปไกลพอม้วนไป
โอ้ยพุ่นน่ะโดดขึ้นเทิงโคก
โอ้โหแล้ว
ไปเอาน้องวไปเอาพุ่นน่ะลูก โดดขึ้นทั้งโคก
คอใหญ่
อยู่ใส่บ่คอใหญ่
คอใหญ่
<laughs> ใหญ่ใหญ่เท่านั้นน่ะ
คอใหญ่
น้องหน่อยๆเด้อจ้ะ ยายยกสะดุ้ง เอาแหคุ้มจ้ะแล้วก็ งม โอ้โดด แล้วจ้ะ โอ้ นี่เธอนี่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 แม่ นั่นตัวหนึ่งโผล่หัวปะแงบปะแงบอยู่นั่น
รู้นะ ฟังหนึ่งวันนี้รู้นะ
นั่นละเดี๋ยวค่อยไปจัดการ
ทิ้งที่มาได้มา นี่มันเห็นมาบอกให้
นี่ตัวนึงนี่ตัวนึง จับเอาจับเอาจับเอา
กุ้งก็ตัวใหญ่อ่ะ
ตัวบักใหญ่กุ้งไม่ตัวใหญ่ๆ
อืม
นี่แม่ตัวนึงแม่ในแหนี่แม่นี่แม่เออ โอ้ย้อนกองไว้สักก้อนเตี่ย ยายเห็ดเอาป่าเดี๋ยวจะเคาะเอาน้ำผังอ่ะโอ้ยคุณอาจารย์โดด <laughs> โอ้ยโดด มากระโหลกนี่ ห้าหกโตพุ่นน่ะลูก
เออจ้า
นี่ตัวนึงนี่ตัวนึง จ้า
อันไปหรอ ไอ้ขัน อีปูอีกแก
อีปูอีกแล้วเอาอีปูตัวเก้าแล้วลูกมันไตลงจากนั้นน่ะ <laughs> ปลาเข็งปลาเข็ง
หลุดจะบ้าง
โอ้ยายได้หลาย ไล่เอาเด้อจ้าไล่น้ำขังฟัง คุณตัวหนึ่งง้อมแล้วง้อมอีก ป่าหลายคักพี่น้องโดดดงเดงดงเดงอยู่จ้า ปล่อยมันปล่อยมัน
ไหนเนี่ยกลับไปด้วย โอ้สุดนี่เนี่ย ฮะสุดเนี่ย
นี่ขึ้นไปเนี่ยนี่ขึ้นไปนี่ละมันอยู่นี่ละ จับไม่ได้ละเสียกนี่เลย เออ
โอ้ย
ปลานินปลานินให้ตาออกให้นะนะ
เรียน
เออตะเพียนมาปลานินอย่าเหยียบตีออกออก เอา
ขาว โอ้ของตัวยังออกได้อ๋อแต่ปลามันตัวกลมมันเนาะ โอ้ย
ขึ้นน้ำขัง พุ่นอ่ะโดดขึ้นฟ้าโอ้ โดด ขึ้นหัว
มันหมดแล้ว
น้ำมันเบิด เครื่องสูบน้ำดับเด้อจ้ะ ยายยก พุ่นนะจ้ะ อุ้ย พุ่นน่ะปลา หลายคักพี่น้อง โอ้เก่งแท้
เดี๋ยวก็รู้
จ้าปลา พี่น้อง
เอาเดี๋ยวต้องเสียเวลาขันโดน ผมมาแล้ว ล่วงหมดแล้ว
มันก็มัดแน่นใช่ปะ
อะไรอะไรลากมันอ่ะ
สะดุ้งถ้าจะเป็นสะดุ้งที่นั่นว่าทันมันดอกแม่
ต้องขี่ไม่ทันแล้ว ขนาดแหยังไม่ทันเลย
ว่าทัน
ขนาดแหยังไม่ทันเลย
คุณพ่อพ่อพ่อ
แหยังไม่อยู่เลยเนี่ย
ลองเบิ่ง
อันนี้ลากไปลากกลับนี่แหละ อยู่ในนี้เนี่ย
ก็ไปขึ้นมองนั่นอีกตัว
อีกแล้วอ่ะ
เห็นไหม
ลงไปกันหนึ่งขั้นด้วย ขั้นหลังตีแล้ว แกนกักขั้น
แต่ผู้คันเลี้ยวผู้แพ้เลี้ยวกับแม่นแล้ว คันเลี้ยวนี่เว้ย ปวดน่ะพ่อ
เหลือเยอะ
มาแล้วพ่อพุ่นน่ะ นั่งข่าวอยู่นี่วะสองตัวสามตัวพุ่นน่ะอ้วนจับจับ คุณเม ทั้งคุณแม่ จะจับง่ายก็กันแม่
โอ้ข้างบนนู่นน่ะ ก็ดี
เดี๋ยวมันก็มาอีก แดนขึ้นแดนลงอยู่นี่แหละ ได้3-4 ตัวแล้วอยู่นี่ ปล่อยมันพักนึงเดี๋ยวมันก็มา มาแล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่เมย์ขึ้นไป น้ำไหลอ่ะ
น้ำไหลหรือมาขึ้นอย่างนี้ ทางไหนเรา ไปฝั่งนู้นไหน
แม่ได้ไปซ้ำเพียงตายน้อง
เป่งตามมา เอาถังไว้น่ะ ครอบเลยพ่อครอบเลย
บ่ไปใส่ดอกกูนั่งจับอยู่นี่แหละ โอ้ยอย่าดิ้น กูต้องเปลี่ยนกู
โอ้ย แตกจวดจวดมา ป่าได้จ้ะ ป่าพี่น้อง
มีความว่าสุดจริง
คุณนะคุณนะ คุณนะ คุณนะจ้ะ เอา ป่าพี่น้อง โอ้ยคุณนะจ้ะคุณนะจ้ะ โอ้ ขึ้นมาซ้ออยู่ข้างฟังเนาะ ไอ้มีแต่ป่าพี่น้อง อึ๊บ ตัวหนึ่ง ไปตัวหนึ่ง ก่อน
โอ้ขึ้นตั้งถุง
นี่ตัวหนึ่ง นี่จ้ะ มือเป่ามือเป่า มานะพี่น้อง สองตัวแล้ว นี่จ้ะ จับเอาสิละ มือเป่าเดี๋ยวละสามตัว สามตัว
ใส่
นี่ตัวหนึ่ง
ต้องดิ้น
เฮ้ยสี่ตัวไปใส่ทางก่อน
มาไปถึงแล้ว
มันแต่ว่าเคียงเตะ ไปใส่ทางไปใส่ทาง
อือหือเนาะ อืม
แม่เอ้ยดูดออกสามตัวสี่ตัว
กูจะพายอย่างกระดอกกระเดียบุญก็เลย หนัก
เดี๋ยวถึงนี่ก่อน เดี๋ยวมา ข้างหลังวะ
เดี๋ยวมื้ออื่นมันก็สูบอีก
ขึ้นอีกแล้ว ขึ้นมาแล้ว โอ้ขึ้นมาแล้ว
ลงมาแล้วนี่พ่อ
หายแล้ว